นี่ข้างล่างนี้นะครับ เป็นหมายที่เราจะตกกันคืนนี้นะครับ อันนี้ทางลง เป็นบันไดลงนะครับ มีปลากินนะครับ <laughs> ไม่รู้ปลาอะไร โดนแล้วครับ อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ Golden Cliff Beach Resort นะครับ ที่จังหวัดตราด บรรยากาศวันฝนตกนะครับ วันนี้ฟ้าครึ้มมากเลยมาถึงที่พักก็ประมาณ บ่าย 2นะครับ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ ตอนนี้เช็คอินเข้าห้องพักเรียบร้อย ตอนนี้มีฟ้าร้องด้วยนะครับ ว่าจะลงไปตกปลาแต่ว่าเดี๋ยวรอให้ เสียงฟ้าเบาก่อนนะครับ นี่วันนี้มากับน้องชายนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะไปตกปลากันนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า จะตกได้หรือเปล่า ต้องรอ ให้ฟ้าร้องเสียงเบาๆก่อน หรือให้แบบหมดฝนหน่อยฝนกำลังจะตกนะครับ ตอนนี้ ห้องพักนะครับ วันนี้ก็เป็น บ้านแบบบังกะโลนะครับ ห้อง 102 ราคาห้องพักคืนละ 1,200 บาทครับ นี่อุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมนะครับ แต่ว่า ยัง ไปตกไม่ได้ ฟ้าคำรามด้วยนะครับ
รู้เรื่องวันนี้
เรื่องตอนนี้ 4:30
4:30แล้วนะครับ 4:37ครับ
อยู่ที่ Golden Cliff Beach Resort ครับ ฝนตก ฟ้าร้องหึมๆด้วย กำลัง หาวิธี ลงไปหมายเราอยู่นะครับ จะรอให้มันเบากว่านี้หรือเราจะลุยฝนไปกันดี ช่วงนี้เห็นน้องพนักงานบอกว่า เป็นช่วงพายุฤดูร้อนเข้า พอดีเลย นี่อุปกรณ์เราครับ
พายุเข้าแบบนี้ครับปลาชุม
<laughs> ปลาชุมหรือยุงชุมไม่รู้ มารอลุ้นกันคืนนี้ จะมีผลงานอะไรไหมนะครับ ไปครับลุยครับ ฝนหยุดแล้วนะครับ นี่บรรยากาศข้างล่างท้องทะเล
อ้าวไม่ได้อยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
มาทางนี้ก็ได้อ่ะน้องฟาร์มเดินมาทางนี้ครับ ลูกชายเดินมาส่งไปลูกเดิน นำหน้าเลยนู่น โปนิวเดินนำไปแล้ว ถือกระติกกับ กล่องอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ
ไปทางไหนเนี่ย
ไปเลย โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ นี่นะครับทางลงหมายของเรา ในวันนี้นะครับ นี่ข้างล่างนี้นะครับ เป็นหมายที่เราจะตกกันคืนนี้นะครับ เป็นชายหาดแล้วก็มีหินก้อนๆนะครับ อันนี้ทางลง เป็นบันไดลงนะครับ แบบว่า บันไดชันมากนะครับแล้วก็ไกลมาก ตอนเดินลงเนี่ยน่าจะไม่เท่าไหร่ ไม่ลื่นไม่ลื่น แต่ตอนเดินขึ้นน่าจะแบบ เอาเรื่องอยู่นะ โอเคตอนนี้ก็ น่าจะ5 โมงกว่าแล้วนะครับ ได้เปล่าได้เปล่า
ค่อยๆพี่ค่อยๆ
พักทีละขั้นก็ได้ นิวถือกระติกมากับกล่องอุปกรณ์หนักมาก โอเค
มันไม่ลื่นมันได้อยู่พี่แต่ถ้ามันลื่น
เป็นไม้ไม่ลื่นเท่าไหร่ ไม่ลื่นอ่ะ
แต่ถ้ามันลื่นมันจะสไลด์ไงพี่
ถ้าสไลด์ก็จะถึงเร็วหน่อย
โยนกระติกโรงพยาบาลเร็วเลยพี่
โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายข้างล่างนะครับเดี๋ยวขนของลงก่อน โอเคครับถึงหมายข้างล่างแล้วนะครับ สภาพหมายนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการประกอบคันอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เฮ้ย ลูกปลาเป็นฝูงเลยอ่ะดูดิ เห็นปะ
อ๋อ
ยิบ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 อ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ย ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวประกอบอุปกรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง ตีซาบิกิดู
ลองตีดูครับพี่
ไฟนิวมาแล้วใช่ปะ
ฮะ
ไฟอ่ะ
ไฟมีเอามาแล้วพี่ อย่างนี้มันจะอยู่ไหมพี่เนี่ย
ไหน อยู่มั้ง
ไม่เป็นไร
ลองดู
ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
<laughs> ลองดูลองดู ใช้ตะกั่วใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ได้
คือใช้ 50แล้วเป็นดู
ตอนนี้เดี๋ยวจะตีคันใหญ่ไว้อีกคันหนึ่งนะครับ ใส่สลิงแล้วก็ เกี่ยวปลากระบอกแร่ไว้นะครับ เดี๋ยวลงไปตีตรงนี้ดีกว่าจะตีได้ไกลๆ โห เอ็นเกือบหมดลอก ไม่เคยเปลี่ยนเอ็นมานานนะครับลอกเนี้ย โอเค หวังถ้ามีปลามากินก็คงไม่ลากหมดลอกหรอกมั้งเนาะ <laughs> เอ็นเกือบหมดครับ เดี๋ยว ปักไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ พอดีเลย บรรยากาศตอนใกล้มืดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยลงเบ็ดไปกันบ้างแล้วนะครับ มีทั้งคันยาว คันเล็ก นี่ครับ แต้มแรกยังไม่มานะครับตอนนี้ กี่โมงแล้วอ่ะนิว กี่โมงแล้วอ่ะ อ๋อ 6:30แล้วครับตอนนี้ ก็ มีเด็กลงมาเที่ยวด้วย นี่
ค่ะ
แม่เกียรติ
มารอถ่ายรูปปลา
โอ้โหแม่เกดเจิมให้แล้ว
โอ้ยคันจัง
คันนั้นเลยครับ มาเดินคันนี้ก็เป็นคันยาวนะครับเกี่ยวปลากระบอกไว้ ก็เดี๋ยวพาไปดูมุมนู้น มี
น่ากลัวจัง
ตัวนี้มีสายมือนะครับ handline ทั้งหมด4สายแต่ว่าเริ่มทยอยลงแล้วไปแล้ว1สายนะครับ
เล็กจัง
เดี๋ยวรอมืดกว่านี้ก็จะลงครบทั้ง4สายนะครับ
ทำไมทางมันเล็กจัง
จริงๆวันนี้เน้น handline นะครับ แต่ต้องรอมืดๆหน่อย ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับ นี่ เดินมาสุดทาง จริงๆน่าเดินไปนู่นไกลๆทางนู้นน่ะหมายสวยมากครับ สายมือเรานี่ครับเราหินทับไว้เลย กันมันกระเด็นตกน้ำ แต่บางทีถ้าเป็นปลาใหญ่กินจริงๆก็บางทีก็กระเด็นตกน้ำได้นะครับ แต่ไม่อยากเอาไว้ไกลเพราะว่า มองไม่เห็นเอาไว้ตรงเนี้ยมองเห็นนะ
เมื่อกี้ไม่เห็นจิ้งหรีดด้วย
เหรอน้องฟาร์มมาเห็นจิ้งหรีดด้วย
นักร้อง
นักร้องอะไรลูก
ฮะ
นักร้องอะไรนักร้องใต้ดิน
ใช่ นักร้องใต้ดิน มาเร็ว
โอเคครับ
ตามความมา
เดินนำไปเลย
โอเค
เดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่านะครับคืนนี้
ไม่น่ามีนะ
โอเคครับ มารอลุ้นกัน
เดินตามความมาเลย
มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับคืนนี้ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับ นี่นะครับเหยื่อปลากระบอก หั่นท่อนเลยไม่ต้องไปแล่นะครับ เพ <laughs> ราะเราขี้เกียจ เนี่ย
กัดไปที บาดไปทีนึงพี่เงียบเลย
นิวบอกเมื่อกี้มีตอดอยู่ น่าจะเป็นปลาเล็กๆนะครับ
ปลาเล็กครับปลาเล็กปลาเล็กปลาเล็ก เอ๊ะที่รู้เหยื่อ นี่แล้วก็เหยื่อ
โอเคครับเดี๋ยวจะโยนสายมือตรงนี้นะครับ สายหนึ่งโยน ใกล้ๆเลยไม่ต้องโยนไกลมากครับ เนี่ยครับโยนใกล้ๆเลย ไม่ต้องโยนไกลมาก
เร็ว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 ตัวใหญ่อะ
มันวิ่งป่ะ
วิ่ง
ฮะ
เขาดึงอยู่มันก็ยื้อเขาอยู่
ใหญ่เหรอ
ไม่รู้อะแต่มันยื้อเขาอะ
มีปลากินนะครับ <laughs> ไม่รู้ปลาอะไร นิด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 
มันยื้ออยู่อะ
ด้วย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย
ปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋า
โอ้
ว้าว
โอ้
ตัวแรก
โอ้ตัวแรกตัวแรก
กลัว น่ากลัว
ไหนดูดิ
เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน
ความเป็นคนที่กลัวปลานะ ความเป็นคนที่กลัว รออาปลานะ ใช่ ความเป็นคนที่กลัว
ผมเรียบร้อยแล้วอันนี้
รอคุณอาปลา
เล็ก
ด้วย
เก๋าเหรอ
เก๋า
เก๋าเล็กใช่ไหม
ใช่ไซส์ไม่ใหญ่ นี่ครับ ตัวแรกปลาเก๋า โอเค
ได้ปลาแล้ว
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวต่อไป คืนนี้โอเคครับ3 ทุ่มแล้วครับเดี๋ยว เดินเช็คเหยื่อ ยังเงียบอยู่เลยครับ โอ้ยติดหิน เจ้า อะไรกัน ติดหินไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อยครับ ขาด เดี๋ยวไปมัดใหม่ โอเค คันนี้ขาดไปแล้ววางไว้ก่อน เดี๋ยวไปเช็คคันต่อไปครับ พยายามจะไม่ส่องไฟลงน้ำนะครับ ส่องไปทางอื่น เบาครับ คันนี้ ไอคูด นึกว่าอีคูด
ไอ้คูก็มานะครับ
ตัวที่สอง กินอยู่ตรงไหนไม่รู้กินเบ็ดด้วย
คืนไปแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปปลดไว้ก่อนเนาะ ไปครับเดี๋ยวไปเช็คสายมือ ลงสายมือไว้4สายแต่ว่า สายมือเงียบมากครับวันนี้ ยังไม่มีแบบว่า กระโดดกระเด็นเลย เดี๋ยว เราไปเช็คจาก สายอันไกลก่อนนะครับ สายมือเงียบมากเลยไม่รู้เหยื่อหมดเปล่า โหเบาเลยสายนี้เหยื่อหมดครับ น่าจะเหยื่อหมดมั้ง โอ้ นี่ครับ เนี่ยน่าจะเป็นปูกิน เหตุผลที่ต้องใช้ปลากระบอกเพราะว่า ปลากระบอกเนี่ยเนื้อมันจะเหนียวหน่อยนะครับ เวลาปูกินเนี่ยมันก็จะนาน นานหน่อยถ้าเป็น ใช้ปลาทูอ่ะแป๊บเดียวเนื้อมันเปื่อยเร็วครับ เฮ้ย สายนี้เหมือนปลากินอ่ะแต่ว่าไม่อยู่แล้วเพราะว่าเหมือน ที่วางไว้มันเฮ้ย ขาด โอ้ยสงสัยโดนประสากแน่เลย นี่ครับ ขาด โอ้ยเสียดายเสียดาย ขาดขาดขาด เดี๋ยว มาดูสายนี้ครับ เหยื่อหมด เดี๋ยวมาเปลี่ยนเหยื่อ สายนี้ต่อ นี่ครับ ปูชุมนะครับเนี่ย ปูกินทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเปื่อยหมดเลย ก็เดี๋ยวเราจะเกี่ยวเหยื่อใหม่นะครับ ทิ้งไปเลย โอเค เดี๋ยวไปเอาเหยื่อมาเกี่ยวใหม่ก่อนครับ ตอนนี้พายุมานะครับ เป็นเมฆก้อนใหญ่มากแล้วก็ฟ้าด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหลบข้างบนกันก่อนนะครับ
ฟ้าลงฟ้าลง ฟ้าลง
ตอนนี้ ยังได้2แต้มเหมือนเดิมคืนนี้ ไปเดี๋ยวเราค่อยลงมากันใหม่
ขึ้นดีกว่าพี่
โอเค
อันนี้นี่แบบ
ไป ขึ้นไปหลบข้างบนก่อนดีกว่าครับ
โหเลยนะดำเมี่ยมมา
เพราะว่าก้อนใหญ่มากน่าจะตกหนัก โดนแล้ว3ตัวแล้ว
ไกลอดีตใช่ไหม
ฮะ
พี่เมย์ตีไม่ไกลใช่ไหม
ตีไกลคันนี้
รอ
เฮ้ย3แต้ม
สามคันไอ้สามตัวนะคันนี้ อุ้ย
สาก ตัวที่3มาตั้งกี่โมงเนี่ย
ตอนนี้เวลา สองทุ่ม48ครับ
เฮ้ย2 ทุ่มเหรอ
เอ้ย สี่ทุ่ม
4 ทุ่ม 48
48ครับ
โอเคจัดไป อยู่ไหม อยู่เปล่า
โอ้ย
ฮะ
เหมือนไม่อยู่เลยพี่
โอ้ยลุด
แต่เมื่อกี้มันปื๊ดไปเลยอะ
เห็นแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ปลากินครับ
มันแค่ต่อตรงนี้ไงพี่นี่ว่านะ
<laughs> เออมันงับหรือเปล่า
ใช่มันต่อตรงนี้นะ
เออ
ลองอันเดิมอีกทีนะ
ลองเอาเดิมก็ได้
ดูเห็น
เฮ้ยนึกว่าโดนแล้ว สายมือตอนนี้เหลือ3สายมือเหลือ3สายแล้วนะครับ ดูนี่อันนึง อยู่นี่อันนึงครับอันนี้พันเสาไม้ไว้ อันนี้คัน แล้วก็ ตรงนู้นอันนึงจริงๆเอามา4สายนะครับแต่ว่า เมื่อกี้ปลาดึงตกน้ำไป สายหนึ่งแล้วก็ ดึงหายไปเลยครับ คว้าไม่ทัน ปลาลากตกน้ำไปสายหนึ่ง ก็เลยเหลือสายมือ3สายครับ เสียดายมากเลย เดี๋ยวมาเราลุ้นกันต่อนะครับ
3 ตัว
ได้เวลาอันสมควรนะครับตอนนี้ก็ 2:00 แล้วนะครับ น้ำขึ้นสุดแล้ว ได้ปลารวมนะครับทั้งหมด3ตัว นี่ครับ ปลาสากตัวหนึ่ง กระต่ายขูดแล้วก็ปลาเก๋านะครับ3ตัวทริปนี้ เสีย สายมือไป1อันปลาดึงลงน้ำนะครับ เตรียมตัวกลับไปนอน3แต้มน้อยๆ ก็มีปลากินอยู่นะครับปลาลากอยู่แต่ว่า ไม่ได้ตัวนะครับ ตอนเช้ามาครับ ลงมาเจอสาย เมื่อคืน ที่ปลาดึงนี่ ขัดอยู่นี่ โอ้ แต่ปลาคงไม่อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเก็บสายก่อน
กำลังม้วนสายขึ้นมานะครับ โปรเมตอนนี้ ม้วนสายอยู่นะครับ ใส่เสื้อช้างกางเกงขาสั้นนะครับ สงสัยปลาไปนอนอยู่ตรงโขดหินนะครับ
โอเคทริปนี้ก็ ลาไปด้วยภาพนี้นะครับจบแค่นี้ก่อนนะครับโอเคเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ